วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ฮู้ซำปอกง เทพแห่งการค้าขาย ส่งเสริมอาชีพเกี่ยวกับน้ำโดยตรง
วัตถุมงคลประจำวันนี้นี่ เอ่อเป็นสิ่งที่หลายๆคน รอ เพราะเพราะว่ากว่าเราจะทำสัญญาเลือดกับ ฮูได้เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน หนำซ้ำพอทำมาแล้วเนี่ยมันต้องเอามาผ่านการ เชิญจิตวิญญาณลงไปอีก ซึ่งฮูนี้นี่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยโดยตรงเหมือนกัน ก็คือประเทศไทยเนี่ยถ้าใครเรียนวิชาดาวเก้ายุคนะให้รู้เลยว่า พอเราไปวัดองศาบ้านใส่ทิศเข้าไป และให้ดูเลย ดาวภูเขาเลขหกกับดาวน้ำเลขหกอยู่ทิศไหนเนี่ยทิศนั้นจะเป็นทิศที่ลมเข้าบ้าน อันนี้เกิดมาจากพลังงานเลขหกเนี่ยเป็นพลังงานธาตุทอง ทิศที่ลมเข้าบ้านเนี่ยสำหรับประเทศไทยคือทิศตะวันตก เพราะตะวันตกของประเทศไทยเนี่ยมีลมมีลมที่รุนแรงก็เรียกลมตะวันตกกับลมตะวันออกประเทศไทยมีแค่สองทิศนี้เท่านั้นคือลมตะวันตกกับลมตะวันออก พอลมตะวันตกมาปะทะลมตะวันออกเนี่ยมันก็เลยจะส่งผลถึงสนามแม่เหล็กพลังงานธาตุทอง ที่ฟ้องมาในวิชาดาวเก้ายุคเรียกว่าดาวน้ำเลขหกดาวภูเขาเลขหก คราวนี้ สินแสทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยที่เก่งเรื่องวิชาดาวเก้ายุคเนี่ย ก็ยังตีจุดนี้ไม่แตกว่า เอ่อห่วงห่วงเนี่ยที่เรียกว่าลมเนี่ยมายังไงในประเทศไทยแต่เนี่ยเราบอกผ่านในรายการแล้วทุกคนลองไปดูเลย
ลม
ไม่ว่าชัยภูมิจะอยู่ทิศไหนสภาพไหนเรียกลมแบบไหนก็แล้วแต่ แต่จุดตำแหน่งในบ้านเนี่ยดาวภูเขาหกกับดาวดาวน้ำหกเนี่ยเป็นจุดที่เรียกลมเข้าบ้าน ถ้าฝั่งนั้นไม่ใช่กำแพงจริงๆเนี่ย คือถ้าไม่ใช่ชนกำแพง
อืม ถ้าไม่ได้กั้นด้วยกำแพงจริง
อ่าถ้าไม่ใช่ด้วยกำแพงถ้าเป็นประตูหน้าต่างช่องลมจะมีลมเข้ามาจากในช่องนั้น อ่าแต่วิธีการมันฟ้องแค่มันเป็นช่องลมผ่านเข้ามา
ๆ อืม
แต่การที่จะดึงถ่ายเทพลังลมออกในแต่ละบ้านเนี่ย ลมมันต้องดึงเข้าในทางทิศที่ดี
ค่ะ
ออกในทางทิศที่ร้ายเปรียบเสมือนกับพลังงานดีที่พัดเข้าหาบ้าน ก็คือเป็นลมดี แต่เวลาลมที่ออกจากบ้านก็คือดึงเรื่องร้ายออกไปด้วย ถ้าเราดึงลมดีเข้าบ้านได้และถ่ายเทลมร้ายออกได้ เรื่องปัญหาต่างๆในบ้านจะหายไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ นั่นคือสุดยอด
อ่านั่นคือสุดยอดแต่ทำยากโคตร ในวิชาฮวงจุ้ยนะพูดง่ายทำยากเรื่องเนี้ย
ค่ะ
แต่เหมาซาน ว่าด้วยเรื่องเทพดาวกับจิตวิญญาณ มีเทพองค์หนึ่ง ซึ่ง ในวิชาเหมาซานระบุระบุไว้ แล้วก็ออกมาในเชิงสัญลักษณ์ในลักษณะของเทพดาว ก็คือซัมปอกง
ซัมปอกงของบ้านเราเนี่ยนะ
อ่าซัมของบ้านเราที่เรารู้จักก็คือหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง
ใช่แล้วค่ะ
หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงเนี่ยสร้างโดยซัมปอกงคนจีน เป็นแม่ทัพเรือ เป็นขันทีด้วยนะ เป็นแม่ทัพเรือเป็นขันทีที่ล่าอาณานิคมขยายเขตของประเทศจีน
อืม
จนเดินทางมาถึงสยามประเทศและมีความเลื่อมใสในพุทธศาสนา แล้วสร้างพระพุทธรูปแทนตัวเองขึ้นมาที่เราไปกราบไหว้กันทุกวัน ก็คือหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงจังหวัดอยุธยา
วัดพนัญเชิง ใช่แล้ว
ก็ถูกเรียกว่าซัมปอกงตามชื่อคนสร้าง ส่วนวิชาเหมาซานเนี่ย ในภายหลังของประเทศไทยก็คือ บรมาจารย์เหมาซานที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย เขาดูทิศดาวที่ซัมปอกงอยู่ก็คือหลวงพ่อโตพระนันเชิงอยู่ ซึ่งมันตรงกับตำแหน่งของ
ดาวภูเขาหก
ดาวภูเขาเลขหก ก็คือดาวหกในวิชาเจ็ดดาวบนฟ้าคือดาวเก้ายุคเนี่ยแหละ มันตรงกับดาวเลขหก เขาก็เลยสร้างหูขึ้นมา อ่าอันนี้เป็นหูที่เกิดมาในภายหลังสองร้อยกว่าปีนี่เอง ที่เรียกว่าหูซัมปอกง ก็คือหูของเทพจ้งเหอหรือซัมปอกงที่ แม่ทัพเรือ
ค่ะ
หูนี้มีไว้เพื่อบังคับทางลม และอย่างที่บอก ซัมปอกงเนี่ยเป็นเทพที่ใหญ่มากยิ่งใหญ่ ก็คือประเทศไทยเห็นชัดก็จากเจ้าพ่อ หลวงพ่อโตพระพนัญเชิง
ค่ะ
หลวงพ่อโตพระพนัญเชิงเนี่ยมีพุทธคุณอิทธิปาฏิหาริย์มากมายมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ก็เป็นคำบอกเล่ากันมาแบบปากต่อปากจนถึงปัจจุบัน เราจะเห็นว่าถ้าใครเคยไปที่วัดพนัญเชิงเนี่ย วัดพนัญเชิงทุกวันไม่เคยขาดคน ก็
แล้วส่วนใหญ่คนจีนจะขึ้นมาก
คนจีนมาจากทั่วแคว้นที่ไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะฮ่องกงสิงคโปร์มาเลอินโดอะไรเนี่ย
ๆค่ะ
ถ้ามาเมืองไทยก็จะไปไหว้หลวงพ่อโตพระนัญเชิงเพราะทุกคนรู้ว่าอันนี้คือซัมปอกงสร้างไว้ ซัมปอกงคือเทพที่เป็นใหญ่นี่ไงให้ดู เทพที่เป็นใหญ่มากอ่าเทพที่เป็นใหญ่ อันนี้คือให้ที่ทำเนี่ยอยู่ในรูปลักษณ์ของ อ่าก็คือ
นักพจน์
ไม่ไม่ใช่นักพจน์เป็นชุดเป็นชุดของนายพลเรือสมัยนั้นเลยก็คือ
อืม
ถอดชุดขุนนางจีนโบราณ ออกมาในรูปลักษณ์แล้วก็นั่งอยู่บนบัลลังก์ แล้วก็มีหูบังคับลม หูที่ว่าในเรื่องการแก้ฮวงจุ้ยบังคับลมมาไว้ อยู่ในนี้ฮะ
ทำไมฮูนี้บังคับลมถึงเป็นสีฟ้าคะอาจารย์
ธาตุทอง ทองกำเนิดน้ำ สีฟ้านี่คือธาตุน้ำ
ใช่
คือทองกำเนิดน้ำดินให้กำเนิดทองทองให้กำเนิดน้ำ
อืม
หูนี้ก็เลยสกรีนด้วยสีเหลือง เป็นธาตุดินให้กำเนิดทอง
อืม
ส่วนทองให้กำเนิดน้ำอีกทีหนึ่ง วิธีการติดก็คือถ้าใครที่เรียนดวงจีนไปแล้ว ก็จะเข้าใจเรื่องวิธีการขึ้นผังดาวเหิน
ใช่แล้วค่ะ
ก็ให้เอาฮูนี่ไปติดอยู่ที่ดาวภูเขาเลขหก
ดาวภูเขาเลขหก
อ่าเพื่อส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องบริวาร หน้าที่การงานสุขภาพ อ่าขั้นเงินเดือนการคุมคน ลูกน้องไม่ให้โทษ อ่ารวมถึงการกันเรื่องเหตุร้ายในการผ่าตัดทั้งหมด ในกรณีที่ติดดาวภูเขาเลขหกภายในบ้าน
เลขหก
ส่วนถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องดาวภูเขาหก
หรือไม่ได้เรียน
อ่าหรือไม่ได้เรียน ให้เอาฮูนี้ไปติด อยู่ทิศตะวันตก ของบ้าน
ทิศตะวันตกของบ้าน
อ่าก็คือธาตุทอง ของบ้านทิศตะวันตกของบ้านได้เลย ส่วนคนที่คำนวณดิถีแล้ว ธาตุทองกับธาตุน้ำให้คุณก็คือต้องการพลังงานทองหรือต้องการพลังงานน้ำก็สามารถพกฮูซัมปอกงได้ ส่วนคนที่ไม่รู้ดิถีในรายการ ก็คือคนที่เกิดปีไก่ คนที่เกิดปีชวดคนที่เกิดปีกุลก็สามารถพกฮูซัมปอกงได้เหมือนกัน อ่าเพราะฉะนั้น ฮูซัมปอกงเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ปีก็คือไม่รู้ดิถีแต่เรารู้ปีเกิดเราเกิดปีอะไรพกได้
ค่ะ ปีไก่ปีชวด
อ่า
ปีกุล
อ่าถูกก็คือ
ให้ติดทางทิศตะวันตกของบ้าน
ถ้าติดก็คือให้ติดทางทิศตะวันตกของบ้านแต่ถ้าเราไม่รู้ปีถ้าเรา
ค่ะ ไปเรียนอ่า
ไม่รู้ทิศทิศดาว
ค่ะ
เราก็ติดทิศตะวันตกเลยแต่ถ้าเรารู้ทิศดาวให้เราติดที่ดาวภูเขาเลขหก
ใช่แล้ว ภูเขาเลขหก
จะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องบริวารโดยตรง เน้นเลยนะเรื่องบริวารโดยตรง แล้วก็สุขภาพที่รอดพ้นจากการผ่าตัดทั้งหมด ก็คือธาตุทองไม่สามารถส่งผลร้ายกับเราได้เลย
อืม
นำซ้ำเรายังมีเทพดาว ที่สูงมาก คอยพิทักษ์รักษาถ้าเกิดว่าเรามีผู้ใหญ่คุ้มครองดูแล ที่รุนแรงแล้วก็คนที่ทำการค้า ที่ทำการค้าอาชีพที่ทำการค้ากับน้ำทั้งหมด
น้ำทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นประมง ค้าขาย หรือขายน้ำอะไรพวกนี้รวมถึงการเดินทางไกล รวมถึงชิปปิ้งส่งออก รวมถึงการค้าระหว่างประเทศก็ใช้ได้
แล้วใช้การพูดเหรออาจารย์เกี่ยวไหม
ก็เกี่ยวได้ใช้โดยตรงเพราะตะวันตกนี่เป็นธาตุทอง เขาเรียกทองเปิดปากว่าในเรื่องการพูดได้พูดที่ถึงบังคับลูกน้องได้ลูกน้องให้โทษก็คือมันพูดมาก
อืม
ถ้ามันพูดมากก็คือมันให้โทษ ลูกน้องเนี่ย ถ้าการลูกน้องพูดมากได้เรื่องนี้ไม่ต้องกลัวเลย แน่นอน ราคาก็เหมือนเดิมหนึ่งพัน
หนึ่งพันบาท
แล้วก็สองร้อยผืนเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็คือเราให้จำนวนที่สองร้อยผืนราคา หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันสองร้อย
ถ้าเลี่ยมก็พันสองร้อย
ถ้าใครอยากจะพกติดตัวแนะนำให้เอาแบบเลี่ยมไปเลย
เอาแบบเลี่ยม
อ่าให้เอาแบบเลี่ยมไปเพราะว่ามันจะ ถูกประเด็นมากกว่า อ่าซัมปอกงมีไว้ดึงพลังงานลมคือดึงพลังงานวิญญาณ ใครที่ห่วงห่วงกับจุ้ยลมกับน้ำอยู่แล้ว ถ้าในบ้านไม่มีห่วง มันจะดีได้ไง มันก็ดีไม่ได้
เรื่องการเงินก็จะเสีย
ใช่ไม่มีทางต่อให้ดาวภูเขาดีดาวน้ำดีแต่ถ้าลมไม่พัดเข้าบ้านอย่าหวัง ที่พลังงานภายในบ้านหรือเรื่องนั้นจะได้เรา เพราะมันว่าด้วยห่วงกับจุ้ยลมกับน้ำจริงๆ ของจริงๆเท่านั้นก็คือฮวงจุ้ยเนี่ย
ค่ะ
ว่าในเรื่องลมจริงน้ำจริงเท่านั้นถ้าลมจริงไม่พัดเข้าบ้านน้ำจริงไม่มองเห็นด้วยตาก็อย่าหวังที่จะได้ห่วงกับจุ้ยในบ้าน
อืม
หรือเรื่องดีเข้ามาในบ้านได้เทพเรือจริงๆเนี่ยคือจ้งเหอหรือซัมปอกงเนี่ย เขาเป็นเทพที่ล่าอาณานิคมก็คือล่าเกี่ยวกับสมัยก่อนคนจีนจะค้าขายทางเรือสำเภา
ค่ะ
เป็นหลักส่วนที่เขาบอกว่าเป็นเทพค้าขายก็คือเราทำการค้าเล็กๆไม่สามารถทำการค้าใหญ่ๆได้แต่เวลาเราพกซัมปอกงหรือบูชาซัมปอกงเราสามารถทำการค้าที่ใหญ่ๆได้
อื
คนจีนเขาก็เลยเชื่อว่าท่านเป็นเทพแห่งการค้าขายเหมือนเจ้าพ่อเสือ
ม ใช่
เจ้าพ่อเสือก็เหมือนกันคนจีนเชื่อว่าเป็นเทพแห่งการค้าขายเพราะเจ้าพ่อเสือคุมดาวเหนือ
ค่ะ
ก็คือเป็นคนให้โทษให้คุณดาวเหนือโดยตรง
อืม ค่ะ
วิธีการก็คือถ้าเราพกคูซัมปอกงเนี่ยมีวิธีหนึ่งนอกจากเราจะเดินรอบซัมปอกงหนึ่งรอบแล้วเนี่ย เราอาจจะเอาฮูเนี่ยไปคลุกกับขี้เถ้าเหมือนที่ เ
เจ้าพ่อเขาใหญ่
เจ้าพ่อเขาใหญ่ได้ อ่าโดยที่ถ้าเกิดเราใส่กรอบก็ไม่จะเป็นก็คือคลุกไปทั้งกรอบเลย
คุก คุกได้เลย
หรือถ้าเราไม่ได้ใส่กรอบก็คือเอาหูไปวางแล้วก็เอาขี้เถ้าโรยได้เลย เหมือนกันมีคุณเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำถ้าเราเอาหูนะ เราถ้าเราเอาหูเนี่ยไปทำแบบนั้นเท่ากับว่าเราไปกินพลังของซัมปอกงองค์ใหญ่มา
อ
เราก็มีพลังงานดุจเดียวกันกับซัมปอกงองค์ใหญ่
ืม ก็คือพลังงานเราจะเสถียรแล้วก็เพิ่มขึ้นกว่าเดิม
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นไปได้ก็คือทำดีกว่าไม่ทำให้เอาไปทำดีกว่า ถ้าเอาไปทำนี่จะซึมซับพลังงานมาแบบเห็นผล รุนแรงด้วย
ค่ะ
แต่ไม่แนะนำให้เอาเอาขี้ธูปกลับมา ก็คือเอาแค่คุกตรงนั้นแล้วก็ไม่ต้องเอากลับมา
ถ้าคุกเฉย
ถ้าเอากลับมาเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เราเหนื่อยเกินไป
ๆอืม
เพราะเรามีฮูนี่อยู่ด้วยนะ มันจะทำให้เราเหนื่อยเกินไป
และการไปไหว้มีห้ามใส่สีเสื้อผ้าสีอะไรไหมอาจารย์หรือว่าตามสบายได้เลย
ซัมปอกงเนี่ยเป็นเทพตะวันตกไม่ควรใส่สีเขียวเข้าไป
ค่ะ
อ่าไม่ควรใส่สีเขียวเข้าไป แล้วก็ไม่ควรไปในวันขานด้วย
ในวันขาน
อ่ากับวันกระต่าย
วันขานกับวันกระต่ายนะคะ
ถ้าเราไปดูปฏิทินแล้ววันนี้เป็นวันกระต่ายวันนี้เป็นวันขานเนี่ยปีนี้ไม่ควรไป
อืม
จริงๆไม่ควรไปทุกปีนะสองวันแรกวันกระต่ายกับวันขาน ไม่ควรไปหาซัมปอกงว่าทิศทางมันชนกันโดยตรง แต่คนที่เกิดวันกระเอ่อคนที่เกิดปีกระ
ปีขาน
ปีขานกับปี
ปีเถาะ
ปีถอดเนี่ย ควรต้องไหว้
แล้วควรต้องไปวันวันขานไหม
ไม่ไปวันอื่น
ไปวันอื่นด้วย
ไปวันอื่นแต่วันวันขานกับวันเถาะไม่ต้องไป
ยังไงก็ห้ามไปเด็ดขาดที่ตรงกับวันขานกับวันเถาะ
มันก็ไปถึงขั้นเด็ดขาดแต่ไม่ไปได้จะดีกว่า
จะดีกว่า
อ่าไม่ไปได้จะดีกว่าห้ามใส่สีเขียวเข้าไป
ค่ะ ห้ามใส่สีเขียว
อ่าสีที่ดีที่สุดก็คือสีขาว
อืม
อ่าสีขาวสีฟ้าสีน้ำเงินสีดำ เนี่ยดีใส่เข้าไปเลย สีขาวสีฟ้าสีน้ำเงินสีดำจดไว้นะ
ค่ะ
แล้วขึ้นให้เขาดูด้วยนะในรายการอ่ะที่ควรใส่ไป
ค่ะ
อ่านั่นแหละก็ไปได้แล้วก็ใครที่ชีวิตอุปสรรค ไม่ดีแนะนำให้เติมตะเกียงเยอะๆ เติมน้ำมันตะเกียงเยอะๆอืม นั่นแหละให้เติมน้ำมันตะเกียงเยอะๆส่วนคนที่ เอ่อ
คู่ครอง
ชีวิตเหรอคู่ครองซัมปอกงนี่ยังไม่โดยตรงนะ
ไม่โดยตรงใช่ไหมอาจารย์
เพราะว่าซัมปอกงจริงๆแล้วเป็นขันที
อื
ก็คือไม่เสถียรแต่เพศที่สามไหว้โคตรดี
ม อันน่ะ
เพศที่สามเพศที่สี่ถ้าไหว้ซัมปอกงเห็นผลชัดมากนะเพราะเขาชอบจริงๆลอง อ่าลองดูเลยสังเกตดู พวกที่เพศที่สามเพศที่สี่เนี่ยไปไหว้ที่ไหนนะมักไม่เห็นผล ไหว้เทพผู้หญิงตรงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เทพผู้ชายตรงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าพวกนี้ไปไหว้ซัมปอกงกลับมาเห็นผลภายในเจ็ดชั่วโมงเลยนะ
เจ็ดชั่วโมง
ใช่ เพราะว่าถือว่าเป็นให้คุณให้โทษโดยตรง
เจ็ด
เพราะฉะนั้นควรไปไหว้ซัมปอกงไอเบียร์เนี่ยควรไป
นั่นไง
อ่าไอเบียร์เนี่ยควรไปนะเพราะควรไปไหว้ถ้าไปไหว้ก็เอาฮูซัมปอกงนำซ้ำนะ ถ้าเอาขี้ธูปไปโรยนะเออเอาขี้ธูปไปโรยแล้วก็ เอาฮูไปใส่กรอบไว้เนี่ย
ค่ะ
แล้วมาตั้งบูชาเนี่ยเท่ากับว่าเขาเสริมโดยตรง
อ
อืมืเขาเสริมโดยตรง
มเขาเสริมเพศนี้โดยตรงเลย
ใช่แล้วก็มันเกี่ยวกับเรื่องการศิลปกรรมตกแต่งอะไรเงี้ยมันจะตรงกับอาชีพด้วยนะ อ่ามันจะตรงกับอาชีพแล้วก็ทิศทางล่าสุดที่มันได้ก็ทิศนี้ด้วยนะ
อืม ทิศนี้ด้วย
ทิศนี้ด้วยเป็นทิศทางเดียวกันด้วยก็คือมันน่าจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ป่ะน้องเบียร์
แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือไหนๆก็เกี่ยวกับเรื่องซัมปอกงนะจะบอกเคล็ดของจีนให้หมดเลยของซัมปอกงที่ใช้กับซัมปอกงเลยนะ
ค่ะ
ถ้าใครไปไหว้ซัมปอกงก็คือหลวงพ่อโตพระนันเชิง
จังหวัดอยุธยา
ถ้าชีวิตไม่ถึงที่สุด เติมน้ำมันตะเกียงเยอะๆให้ให้ไปเติมน้ำมันตะเกียงเยอะๆส่วนใครที่มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆให้ไปตีระฆัง ถ้าใครที่เกิดมักเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆนะให้ไปตีระฆัง ส่วนคนที่ พ่อแม่พี่น้องลูกเมียไม่รัก ให้ไปปิดทองด้านหลัง ด้านหลังนะอย่าข้างหน้านะให้ไปปิดทองด้านหลัง
ค่ะ
อ่า แล้วก็คนที่สุขภาพไม่ดี อันนี้เขาวางไว้ถูกต้องเหมาซานแต่คนไม่รู้นะจะบอกให้ถ้าใครที่สุขภาพไม่ดี ทางเข้าวิหารหลวงพ่อโตเนี่ยอยู่ถ้าเรามองหน้าเข้าไปเจอหลวงพ่อโตเนี่ย
ค่ะ
ฝั่งซ้ายมือ จะมีจี้กงนั่งถือน้ำเต้าอยู่ จะมีจี้กงอ่ะ ให้ไปไหว้เทพจี้กงนั้นอ่ะ อันนั้นคือพลังงานธาตุทองแข็งมาก ให้ไปไหว้จี้กง
อืม
ส่วนใครที่อยากได้ลูก ที่มีสติปัญญาแล้วก็อยากได้ความเป็นใหญ่นะ ให้ไปไหว้สังกัจจายที่อยู่ข้างๆจี้กงอ่ะ อ่า ก็จะได้ลูก ส่วนคนที่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองจดเรื่อยๆนะคนที่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองให้ไปถวายพระไตร ให้ไปถวายพระไตรหลวงพ่อโต
ค่ะ
ซัมปากง นั่นแหละ อันนี้ก็คือแทบหมดแล้วนะ
โอเค ใช่แล้ว
แทบหมดทุกเรื่องแล้วนะ
อันอันนี้คือเคล็ดลับของ
เคสของเหมาซาน
ซำปอกงเลยใช่ไหมอาจารย์ทำที่อื่นได้ไหม
ใช่แล้วเขาก็ไม่มีใครไม่มีใครรู้ในวัดเขาก็ไม่รู้นะ
อื
บอกเลยในวัดเขาก็ไม่รู้แต่
ม
อากงเราเนี่ยกงเราได้บอกเอาไว้วิธีการไหว้ซัมปอกง ว่าทำยังไงแล้วก็ลองมีวิธีเขามีการไหว้หมดเลยนะไหว้ซัมปอกงไหว้หลวงพ่อมีหมดอ่ะเดี๋ยวถ้าไหนตรงกันไหนเราจะบอกรายการเรื่อยๆ
ได้ค่ะ
แต่อันนี้เป็นฮูของซัมปอกงเนี่ยก็ให้ให้ไปไหว้ตามนี้ แล้วก็ให้ดีเนี่ย ใครที่มีฮูอันนี้อยู่นะ
ค่ะ
ถ้าคิดจะเอาไปใส่กรอบติดบ้านอย่าเพิ่งไปใส่ ก็คือเอาไปทั้งแบบนี้เลยแล้วก็เอาขี้ธูปเราโรย
เอาไปคลุกก่อน โรยก่อน
อ่าแล้วก็ลูบ โรยเสร็จต้องลูบด้วยมือเลยด้วยนะลูบลูบในบริเวณที่อยู่ในสีแดงเนี่ย
ที่เป็นองค์ที่เป็นองค์ท่าน
ไม่สีแดงในตาสีแดงเนี่ย
อ๋อตาประทับ
ในตาประทับสีแดงเอาหูนี่โรยตรงกลางตาประทับแล้วก็ลูบ
ค่ะ
ลูบตามเข็มนาฬิกา
ตามเข็มนาฬิกา
อ่าลูบตามเข็มนาฬิกาก็คือ แล้วเราก็ค่อยเอาหูนี้ไปใส่กรอบ สังเกตดูนะถ้าใครดวงดี วันที่ไปไหว้ซัมปอกงแล้วพกหูนี้ไปถ้าใครดวงดีนะ
ฝนตก
จะฝนตกกับฟ้าผ่า
นั่นไง
จริงๆแต่ถ้าอาจารย์แขกไปไหว้นะมึงเอากล้องไปถ่ายได้เลย
น้ำท่วม
อืมจริงฝนตกฟ้าผ่าแน่นอนถ้ากูไหว้เราคูที่ไปเองนะฝนตกฟ้าผ่าแน่นอน เพราะเราต้องคำนวณวันไปอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฝนตกฟ้าผ่าแน่นอนเหมือนกับเวลาเราไปเสกพระเนี่ยเราจะคำนวณไปก่อนทุกครั้งทุกสถานที่ ฮูซัมปากงนี่สรุปแล้วทุกคนควรมีเลยนะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ